ชมข่าวกันต่อนะคะรองนายกรัฐมนตรีแย้มค่ะว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตล็อต 2สำหรับคนทั่วไปอาจจะแบ่งจ่ายเป็น 2 งวดนะคะแต่ถ้าระบบดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่เสร็จก็จะจ่ายเป็นเงินสดแทนค่ะ นายภูมิธรรม เวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่ายืนยันรัฐบาลยังคงเดินหน้าต่อโดยจะเสนอที่ประชุมครม.นัดแรก 17 กันยายนนี้หลังจากนั้นก็จะมีการจ่ายเงินล็อตแรกทันทีโดยนำเงินจากงบประมาณปี 67 มาจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางประมาณ 14 ล้านคนโดยเงิน 10,000 บาทจะโอนเข้าบัญชีโดยตรงค่ะจะนำไปใช้ที่ไหนก็ได้ไม่จำกัดร้านค้าไม่จำกัดพื้นที่เพราะรัฐบาลต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนล็อต 2นะคะจะใช้งบปี 68 แจกให้กับคนที่เหลือทั้งหมดคือกลุ่มคนทั่วไปอาจจะทยอยจ่ายเป็น 2 งวด งวดแรกก็จะจ่ายคนละ 5,000 บาทก่อนจากนั้นก็จะดูว่าระบบดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็จะจ่ายเป็นเงินสดแทนนะคะด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนอีกงวดก็จะมีการจ่ายอีกคนละ 5,000 บาทถ้าระบบการจ่ายเงินสำเร็จมีการตอบสนองก็จะมีการใช้จ่ายผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ